ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ถามที่หนึ่งนี่เป็นคำถามจาก เอฟ ซี ตัวยงนะครับอ่า ก็ฝากถามว่า บ้านเรานี่บ้านวัวรงนี่อ่าหรือว่าบ้านข้างๆนี่ กูโบสุสานนี่มันเต็มมันฟังไม่ได้ นะหันไปตาซ้ายก็เต็มหันไปตาซ้ายก็ ตกใจเราหันไปตาขวาก็ โตยิ่งเราหันไปตานู้นก็เต็มไปหมด เมื่อฟังไม่ได้นี้จะถมดินชั้นที่สองกันได้ไหม ถมดินให้มันสูงขึ้นเป็นชั้นที่สองกันได้ไหม ถ้าได้ ดินนั้นนั้นเราจะแบ่งใครว่าครับไอพี่น้องช่วยซื้อว่าครับมันได้ไหมล่ะบอกมันซ้อนคำถามสอนอยู่ อ่าพอว่าชั้นล่างนั้นเป็นดินวากับแล้วจะกลายเป็น ดินวากับซ้ำดินวากับหรือไม่ ปะนั้นไหม อ่า คำถามน่าจะชัดเจนนะครับก็เรียนเชิญบอบอนะครับช่วยให้ความกระจ่างกับพี่น้องนะครับเรียนเชิญครับ
บิสมิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ กาอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องนะ ในคำถามก็คือ กูโบ ที่ฟังเต็มหมดแล้ว เสร็จแล้วจะถมดิน ลงบน
ครับ
เพื่อที่จะรองรับในการฟังมัยัตต่อไป
ครับ
อ่าเนาะ ก็จริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์ประเด็นนี้พี่น้องครับ อ่าหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดอยู่บางว่า อ่ากูโบนี้พี่น้องในหลักการอิสลามของเลวเนี่ย คือสามารถที่จะขุดซ้ำได้ หลังจากที่ว่ามายัด ฟังลงไปเร็ว หมดแล้วพี่น้องเป็นปีเลย พระนันที่ชะรอยาติรอมให้เกียรติคุดไม่ได้กรณีมายัดยังไม่ได้เปื่อยพี่น้องพึงฟัง แต่ ฟังไปนมหน้าเร็วพี่น้องกับเปื่อยหมดแล้ว อนุญาตให้คุดซ้ำได้ โคโบของหลักการอิสลามของเรานี้พี่น้องครับก็คือไม่ได้กินพื้นที่มาก เนาะเหมือนกับในบางบางศาสนาอื่นๆพี่น้องเขาอาจจะกินพื้นที่มาก อ่าโตไปเป็นสิบรายยี่สิบรายนะคุดซ้ำกันไม่ได้ แต่ของหลังอิสลามเราพี่น้องครับเมื่อว่า เปื่อยหมดแล้วนี้อนุญาตให้คุดซ้ำได้ นะพี่น้องต้องเข้าใจกันแต่เดี๋ยวไปพูดรอบตัวมัมอยู่หลานย่าย่าตัวมัมไม่ได้ลุ่มปลาแก่ชานตรงนั้นเนี่ยอย่าไปคุดตรงอื่นดูอ่าทำจริงก็คือดินสาธารณะ กูโบว่ากับตัวไปพี่น้อง แต่เราฟังปลาเรา เราปั๊บเราจองกรรมสิทธิ์นะไม่ได้ลุ่มปลาเกจานนี่ญาญาญาก็อีกุดแล้ว มีน้ำสัมเพลอเพลอก็ไอ้รอยปลาอิดบล็อกไปดับกับเราในโกลังกาให้เราพี่น้องซาหัวปลาชายเราปลาแกเราเอ๊ะตกเดดตกพ้นซึ่งว่า <laughs> เราดับอิดขึ้นมาอีไซลังกา ให้เราพี่น้องกับในกูโบสาธารณะ ยกเว้นให้กับระดับ อุลามะอิติสนายกเว้นให้กับระดับอาลิม นี่อนุญาตให้ดับอิดได้โกได้ตุกผู้อาลิมผู้รู้ นะส่วนเราเราพี่น้องชาวบ้านต่อไปนี่พี่น้องก็ไม่อนุญาตให้ไป บีโนไซลังคานะต่างๆไม่อนุญาตทั้งสิ้น หันขนาดว่าพุทธซ้ำยังได้พี่น้องอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นการทุ่มดินลง ไปบนนี่เพื่อปรับสถานที่ฝังนั้นก็ถือว่าเป็นที่อนุญาต เนี่ยเป็นที่อนุญาตสามารถกระทำได้แต่คนอื่นผมแนะนำว่า ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านของเราเข้าใจก่อนแต่เดี๋ยวไม่จะใส่ไปน้องรถตัวมันก็รอรวมลอยลมเสียนะไปไปต้มลุมปลาเกมันเป็นน้องเพราะนั้นทางหมู่บ้านเราประกาศชี้แจงรายละเอียดพี่น้องเออ เรื่องบูเรื่องไม้ยัดเปื่อยเร็ว จำกันได้แล้วล่ะอ่าเนี่ยถึงพื้นที่ตรงนี้นี่ไม้ยัดเปื่อยหมดเร็ว นะแล้วพื้นที่อื่นเราก็ไม่มีแล้วชาติเองแต่ยังดินตรงอื่นเลยก็ให้พี่น้องอะไรนะอย่าไปขุดซ้ำ นะแต่ตรงนี้มันจำเป็นเพราะฉะนั้น ถมลงข้างบนนี่ก็ถือว่า เป็นที่อนุญาตสามารถที่จะกระทำได้ นะมายัดข้างล่าง บางครั้งก็ไม่ได้ตบเทกอะไรเลยนะรูปทรงดูโครงอยู่เหมือนเดิม นะประวัติถมขึ้นไปก็ขุดลงมานี่ก็สามารถที่จะกระทำได้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง อะไรค่ายดินเมื่อกี้อะไรเด็กดีนี่
อ๋อครับ ขายดินวะกับ อ่า ขายดินวะกับตีผู้พังแล้ว ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ อ่า
เองเดียวกันไหมหนู
คนละอันกันครับ
อ๋ออะไร
มีอีกอันนึงนะครับอ่าวันนี้เป็นมัสอาละห์เกี่ยวกับวะกับ
จันลางอะไร
นะครับ อ๋อ เพราะว่าชั้นล่างนั้นเขาวะกับไว้แล้วบอก
ครับ
กูโบนี่คือเขาวะกับไว้แล้วอันดับแรก ทีนี้เรา ไปถมนี่เราทำไมเบีย
อ่า
มันหยิบจะทราบว่าเบียร์ไม่มานะบางเรานะ ทำบือละก็ เสือดินมาถมแล้วก็ค่ายว่ากับดินนั้นและอีกครั้งนึงให้พี่น้องมาช่วยกัน ถามว่าคำถามนั้นได้ไหม
อ๋อ
แบบนั้นได้ไหม
อ๋อ อ่ากะ หมายความว่าดินที่จะนำมาถมนั้นพี่น้องก็คือถ้าว่าเป็นรถละ เอ่ออ่าหกร้อยก็เอานะพี่น้องเจอซื้อรถสักพันหนึ่งเลยนะหมายความว่าเอามาถม เลยก็ให้พี่น้องว่ากับอ่า ก็ถือว่า สามารถที่จะซื้อขายได้พอดินนองดินตัวไปเอื่นๆเนาะพี่น้องอ่าเราซื้อมาเลยก็เราว่ากับเพื่อมาทำเป็นพื้นที่กูโบพื้นที่ฝัง เอ๊ะพี่น้องว่าฉันว่ากลับไปข้างล่างโบโนกินผลประโยชน์ไว้ข้างบนนี่ไม่เพลือพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้มีความเมตตาอ่าผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายพี่น้องอ่าเราก็ได้รับผลบุญตอบแทนอย่างแน่นอนครับนั่นคือคำถามข้อที่หนึ่ง
ครับผม
ครับ
อ่า
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบีผลบุญความดีทางไล่เลเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا.
หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน
إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا. يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا. يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا إلهنا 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 إلهنا.
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
أجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا. إلهنا إلهنا أجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا.
ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น